แล้วผมนี่คือ Fnatic กับ MKOI ในเกมสุดท้ายครับ เกมที่ทุกคนต่างหมายมั่นปั้นมือว่าทีมไหนจะได้ใช้ไปครับผม ถ้า MKOI ชนะได้ครับ ทีมของเขาก็ถูกยกระดับขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ ในขณะที่ Fnatic เนี่ย โอ้สุดนะผมสี่ turret การเล่นระยะไกลของ Fnatic ค่อนข้างน่ากลัวมากๆครับผม คือ poke ก่อนเข้า แล้วใช้ damage ที่เหลือในการโถมตัวหนึ่งให้หมดไปเลยนะครับ ในขณะที่ MKOI เนี่ยเล่น front to back ได้ ทีนี้เนี่ยตัวหลักจะอยู่ที่เลนกลางส่วนใหญ่แล้วว่าคุณจะเดินโรมมิ่งได้เยอะแค่ไหนครับ โจโจ้พิวเนี่ยจะเดินโรมมิ่งได้เยอะไหม เพราะว่าคุณต้องรอมีวินเกิด คุณต้องรอซูป้าเกิดเนี่ย คนที่จะแบกทีมในช่วงต้นเกมกลางเกมได้มีแค่โจโจ้ยุนคนเดียวครับ กับ MKOI ครับผมนี่คือเกมสุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้แล้วครับ ในรอบสปริงนะ ใครที่รออดัมเล่าข่าวอยู่ เดี๋ยวมาให้ทุกคนได้เจอกันแน่นอนครับ ไม่ต้องกังวล กลางก็บุกกันหนักครับผมเล่นบนด้วยเช่นกันนะ งัดกันเยอะมากเหลือเกินครับเดอะสกายมามีวิน low กว่าเยอะผมแต่ว่าคลิปตีมาเรียบร้อยโดนช็อตตายไปครับ first blood ออสคาริดินได้ไป อ้าวกลายเป็นว่าบังคับ trade หนักๆเข้าให้ออสคาริดินยังคงรอดได้อยู่ครับผม แล้วแต่เป็น wave ของออสคาริดินครับที่เขาดันติด turret ได้ต่อ แล้วเขาสองมาเปิดทันทีครับผมแปะระเบิดไว้เจ็บพอสมควรแต่ว่าโดนเบคอนเลอร์มาซูป้าต้องแฟดออกทันทีแล้วแฟดมาเคาะต่อขอแค่ฮิตเดียวทางฝั่งมิกกี้เอ็กซ์แล้วแฟดมาเคาะอีกรอบนึงแต่โดน root ขามา damage แรงกว่าเยอะครับอาวโร กลายเป็นว่าบีบให้ Fnatic เสีย spell เยอะกว่าได้ครับ โอ้แล้วตอนนี้คือ low มากครับทางฝั่ง Fnatic แต่เขาเลือกที่จะฟาร์มต่อผมเพราะว่านี่เป็น wave สำคัญครับ ฟาร์มต่อเล็กน้อยนะ ก่อนที่จะกลับไป reset อีกครั้งหนึ่ง TP มาครับผมทางฝั่งของโจโจ้ครับ แวะมาแต่ไกลแล้วแฟดมาต้องหลบ Abduct ให้ได้แล้วหลบได้แบบสวยงามครับผมมีวอลเบเกอร์ชาร์จมาตามต่อ red buff พร้อมกับ minion wave ใหญ่อยู่ออสเตรเลียครับต้อง reset ให้ได้ครับ Shock Blast เสิร์ฟมามิวินต้องถอยก่อนนาที แล้วแฟดมาเคาะไอ้แค่ฮิตเดียวเรียบร้อยครับ damage อะไรเหลือเกิน แล้วแอดไอคอนมาถึงแผงหลังวอลเบเกอร์มาเบรกเอาไว้โจโจ้พยุนมันจะลึกไปหน่อย แล้ว Feet of Warfare ผมทางฝั่ง Fnatic ได้เร็วมากครับแล้วด้านบนครับ มากองกันอยู่ด้านบนค่อนข้างเยอะสมควรครับแฟดมาซิดดีซินทีแต่ว่ามีปาวซ่อมมาตามตอนด้านหลัง แต่ทำวิกกี้เอ็กซ์เหมือนจะแทงได้ไปหน่อยแล้วเหมือนจะรู้ตัวผมว่ายังไงตัวเองก็ไม่รอดครับจ่ายเบลเอามาก็ไม่ทันซะแล้ว เหมือนรอบนี้ทางฝั่ง Fnatic จะลึกไปสักหน่อยหนึ่งครับวอลเบเกอร์จะชาร์จออกมาแต่ว่ามีคนบังเอาไว้อยู่โดน root ขาไปทีทางฝั่งของอัพเซตเจ็บพอสมควรแล้วผม TP ลงมาทางฝั่งของออสเตรเลียแวะมาหา แต่คนที่ไปหาไม่ใช่ด้านบนคือเลนกลางแทนถ้าผมทูเดอะสกายมาหาแล้วแต่ว่านั่นคือตัวแทงครับไม่ดีเท่าไหร่เลย Fnatic ต้องถอยทันทีโดน slow มาอีกครั้งหนึ่งทางฝั่ง Fnatic ไหลมาต่อเชนแลชมาหาทูเดอะสกายมาอีกครั้ง แต่เหมือนจะไม่ดีสักเท่าไหร่ครับทางฝั่งของ MKOI กลายเป็นรถดี MKOI ค่อนข้างคุ้มกว่าจากการหิวของ Fnatic ครับ แล้วซูเปอร์ได้ฟาร์มฟรีๆด้วย อ้าว โดนเช็คในจังหวะที่ค่อนข้างพอดี มี Rocket Jump อยู่แต่ว่า Gravity Field กลางออกมาแล้ว เขาจะ trade ต่อ Arcane Storm มา burst ทันที ลาก่อนครับซูเปอร์โอ้ Fnatic rotate ได้ช้ากว่า MKOI นะ โอ้โห แล้วแฟดหนีมาแต่แล้ว Impale มันไกลครับผมแฟดลาก Impale เลยครับ ไม่ต้องรอการ confirm อะไรทั้งสิ้นครับ flash confirm เองดีกว่าแล้ว shutdown ไปได้ทันที แล้วเกวนได้ shutdown ไปครับบอกแล้วค่อนข้างคุ้มค่าดิพรอคงต้องปล่อยให้กับทางฝั่ง MKOI แล้วล่ะ แต่ว่า MKOI อยากจะเปิด fight ต่อครับ แต่ Fnatic ไม่เล่นด้วยนะ เหมือนจะแลก trade กลางกันไปครับโอ้ยอยากจะโอ้เลยค่ะนะครับทางฝั่ง Fnatic ครับ นั่นคือป่าเขานั่นน่ะ โอเบเกอร์ถอยกลับไปก่อนนะครับ set up wave รอไว้แล้ว Handshake มาโดนร่างปลอมผม ซึ่งเป็นนีโคนเองฮะ เราแฟดมาวอลเบเกอร์อีกครั้งหนึ่ง CDC commit fight ทันทีเอลยาโดนไปก่อนคนแรกครับผมปอมบอสซัมยกลอยมาลอยโดนก็จริงแต่ว่าดูเหมือนจะลอยไม่เยอะเท่าไหร่แล้วเบรคคอลเลอร์มาโดนถึงแผงหลังเอาโร่เหมือนจะไม่ไหวแฟดมาเซฟเวอร์ฉีดไปได้ kill มาวินโดนลุมอยู่นะตรงนี้ครับกลางตัวของคอโลบิสแล้วก็จริงแต่ว่าเขาพร้อมจะได้ตอนทีเดือสกายมาตัวของราซอยังคงรอดกลับไปได้เหมือนกันครับ2-5 ตอนนี้ทางฝั่งของ Fnatic เนี่ยยังคงรับอะไรต่างๆที่ดีกว่าอย่างที่ชัดครับ เดี๋ยวโซวิชั่นต่อทันทีนะในขณะที่ซูป้าครับ ทำอะไรไม่ได้ก็ฟาร์มไปเรื่อยครับผมตัวเองเล่น late game อยู่แล้วครับไม่จำเป็นต้อง fight โอ้ยอันนี้คือเจตนามุ่งร้ายคือชัดเจนมากครับ คืออยากได้ออสคารินินครับ แล้วอยู่คนเดียวแบบไม่มี vision เลยลาซอกแวะมาซ้อนอยู่เหมือนกัน แต่นั่นคือ3นั่นคือ4เพราะเขา TP มาอีกคนนึง เป็นการการตี confirm kill ผมแล้ว Shock Blast ไปไม่โดนครับเอาโร่แค่ฮิตเดียวก็ได้ kill อยู่แล้ว กลายเป็นแลกไปแบบศูนย์เปล่าครับผมแล้วซูป้ามาเจอกับตัวของมิกกี้เอ็ก Handshake จังหวะสุดท้ายบัฟเฟอร์เหมือนจะไม่ออก แล้วจ่ายซีซีมาไล่ตามต่อทีเสียแฟตออกมาครับผมเข้าป่าฝั่งตรงข้ามไปก่อนแต่มิกกี้เอ็กนั่นคือคนที่ลึกแฟตออกมาแล้วจ่ายฮอตเทเวอร์ต่อทางฝั่งโจโจ้พยุน วิ่งต่อยาว Handshake เสิร์ฟกลับไปจ่ายซันได้เหมือนกันดีเดเวิร์กจ่ายออกมาไล่ฮิวแมนอยต่อแต่ว่าตอนนี้เกวนค่อนข้างที่จะ immune แรงพอสมควรนะผม บีบให้ Fnatic ต้องกลับไปรีเลือดกันอีกครั้งหนึ่งครับติกใส่ลงมาด้านล่างครับ รอตัว wave ที่ออสเตรเลีย set up รอไว้อยู่แล้วครับ แล้วหาเรื่องต่อ Impale รวบ 2 ก็จริง แต่ว่าตอนนี้ระยะของ turret ของ Fnatic เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เพราะนั่นคือบ้านของเขา เรามีเกวนที่ฟรีอยู่ด้านบนครับผมบอกเลยครับว่าเสีย turret ฟรีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง turret แน่นอนครับ กลายเป็น Fnatic มาไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับสำหรับ fight ในครั้งนี้ แต่เขาเปิดมังกรแทนนะผม ซึ่งตอนนี้ Fnatic ค่อนข้าง low พอสมควร ถ้า root ไม่ทัน smite ไม่ดีหมดเลยครับว่าเสียเปรียบแน่นอน จ่ายเบคคอลเลอร์ไปที่เรียบร้อยผมทางฝั่งของอัพเซต ลาซอกมี smite อยู่กับมือเรียบร้อยก็ smite ได้ไปแล้วครับโซพอยต์โอ้แล้วเจอจับคนช้าจับคนหลุนนานแล้วป๊อปบอลซ่อมยกร้อยได้ถึง 4 คนด้วยกัน มีโจโจ้มาถึงด้านหลังแล้วก็จริงเขาสเทเวอร์จากออกมาเพื่อที่จะ break fight ทางฝั่งเอ็มโคยราซอกคามาได้ได้มากที่สุดแล้วแต่เหมือนจะไม่ไหวเบลเอาจ่ายออกมาเหมือนจะช้าไปแล้วโจโจ้คำด้านหลังค่อนข้างพอสมควรนะผมแต่ตอนนี้โจโจ้ครับต้องถอยมาก่อนเพราะค่อนข้าง low พอสมควร Impale รวม2ซิปซิปมาหาย2กันแล้ว double kill ทางฝั่งของ เมวินแล้วเรียบร้อยครับผมทีมตอนนี้คงรอดได้อยู่เหมือนกัน จ่ายตัวของเลเซอร์ฉีดออกมา ทางฝั่งออสเตรเลียอยากจะเปิดต่อ burst ออกมาขอแค่ฮิตเดียวเหมือนจะได้หรือเปล่าคำตอบคือไม่ครับ แลกกันไป2-3ทางฝั่งของเฟนติกดูจะเสียเปรียบไปเห็นได้ชัดครับ แต่ดีที่ไม่เสียมากกว่านี้ครับดู replay สักครั้งหนึ่งนะ สังเกตได้ผมว่าทางฝั่งของเฟนติกเนี่ย ค่อยๆไหลไปเปิดตัวของ เอลโยย่าก่อนครับ ซึ่งเอลโยย่าไม่ตายเพราะมีปาวซ่อมมาคอยขัด 4 ตัวที่ยกลอยมามัน impact มากจนเกินไปครับ แล้วสังเกตที่ผมคือเมลวินคือฟรีมากแบ่งเป็น2 fight ซึ่งข้างหลังเนี่ยไม่สามารถ burst โจโจ้ได้อยู่แล้ว ปัญหามันเกิดที่ Impale แหละครับ คุณค่าเอลย่าไม่ตายเขากลับมา Impale เนี่ย กลายไปโดนแหวงกัดแล้วดีที่มีออสเตรเลียนกับฮิวแมนนอยเนี่ยคอยเติม damage ให้ทันพอดีครับ ไม่งั้นเสียหนักแน่นอนครับใน fight นี้ โอ้ fight อย่างลุ้นครับ แล้วสังเกตนะผม replay โอ้แต่กลายเป็น MKOI ที่ได้มังกรตัวนี้ไปครับ โซของเฟนติกกลายเป็นต้องยืดเวลาไปอีก5นาที เลนกลางครับผม MKOI ครับคือเลนกลางแล้วได้ priority ตัวของบรชอด้วยเช่นกันครับ บีบให้เฟนติกต้องกลับแล้ว เจอคนช้าเจอคนล้ำหน้าโดนเป่าใบแดงเรียบร้อยครับ shutdown ทันที โอ้บอลเพิ่งเห็นเลยครับผมว่าลิเวอร์พูลเพิ่งชนะมานะ แล้วจบเลยครับ เสีย AD Carry ไปแล้วผมทางฝั่งของเฟนติกบรชอรออยู่ข้างหน้าแล้วครับ คำถามคือจะเปิดเลยไหม MKOI คงไม่รออย่างแน่นอนถ้าผมไม่รอก็เปิดฟรีๆแล้ววอลเบเกอร์มาช้าแต่ดีที่เป็นตัวของร่างโคลน ไหลมาต่อยาวๆครับผม แล้ว rush บรชอต่อทีครับทางฝั่งเฟนติกครับ น่าจะแบ่งเป็น2ฝั่งแน่นอนนะผม Shock Blast โดนเบวีไปก่อน Handshake เสิร์ฟมา มีฮอสเทเวอร์ที่พร้อมจ่าย Impale รวบมาก่อนแต่เหมือนจะไม่ถูกตัวสักเท่าไหร่ครับจ่ายตัวฮอสเทเวอร์มาทางฝั่งของเฟนติกได้บรชอไปแล้วตีกันเองกลายเป็นว่ารอบนี้เหมือนจะไม่สวนสักเท่าไหร่ครับทางฝั่งของเฟนติกเสียไป2ผู้เล่นแบบงงๆครับ ถอยกลับไปแบบบรชอแค่3คนเอง ขอซาเทเวอร์ของโจโจ้พิวที่ขโมยมากลายเป็นว่า เป็นดาบที่ทำให้เฟนติกต้องเสีย kill เพิ่มอีก1 kill เลยนะ อยากได้ trade แบบขั้นสุดนะผมเลนกลางโอ้เจอมิวินมาฮิวเหมือนจะหลุดตำแหน่งไปนิดนึงครับ แต่ว่าการ Gravity Field โซนไปได้ครับ Handshake ไปไม่โดนใคร ตอนนี้ ฮิวแมนนอยเริ่มแลกกันนะรับรองไว้แล้วทางฝั่งเฟนติกแล้วตอนนี้โจโจ้อยู่ด้านหลังพอดีครับ Shock Blast เช็คเจอก่อน เห็นมิวินอยู่ด้านบนนะผมต้องระวังแซนด์วิชให้ดีครับ เป็นทางฝั่งของ MKOI ครับที่ได้พื้นที่ตำแหน่งที่ดีกว่าได้ชัดครับผม เพราะว่าทางฝั่งเฟนติกไม่มีแทงมีวินซิปซิปมาฮิวแมนนอยเสียเลือดเยอะเกินไปครับผมแล้วเรียบร้อยครับโดนโซนไปก่อนโซพอยเสียป๊อปบอลซ่อมยกลอยมา damage แรงเหลือเกินราซ้อมมาถึงแผงแล้วก็จิตแต่ทำอะไรต่อไม่ได้ครับแต่ว่าตอนนี้ทางฝั่งของอัพเซตยิงฟรีเหลือเกินเบคคอลเลอร์มารู้โดนแล้วเรียบร้อยครับเสียถึง3ผู้เล่นทางฝั่งของ MKOI TP เข้ากลางนาทีทางฝั่งของเฟนติกวิกเกอร์สิ้นครับเพราะว่าตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีในการที่จะจบให้ได้หรือได้เตอร์ก็ยังดีครับ แล้วไหลยาวๆผมทางฝั่งเฟนติก MKOI เสีย3 Fnatic มี3 Fnatic มีถึง3คนด้วยกัน ยังไงก็ได้อยู่แล้วผม inhibitor เลนกลาง แล้วเหมือนจะฝืนต่อเพื่อที่เล่นให้จบครับผมเพราะว่า wave นี้โอกาสดีๆไม่มีอีกแล้วครับ Handshake มาไม่โดนใครก็จริง ถ้าฝั่งของซูป้ายังคงยิงฟรีอยู่แฟตมา To the Sky พอจะ poke ต่อแต่เหมือนจะไม่โดนใครครับผมอัพเซตต้องถอยมาก่อนทันทีครับ ไม่มี wave รออยู่แล้ว เป็นจังหวะ re-engage ของทางฝั่งของ MKOI หรือไม่ To the Sky กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจาก Handshake ไป ต้องถอยยาวๆเห็นอาวาโรมาแล้วผมเลยรู้ว่าทางฝั่ง Fnatic ไม่ใช่เวลาที่ดีในการเปิดต่อครับ มีเอลย่าสองคนด้วยกันครับแฟดมารวบโดนก่อนบอกเลยครับว่าแล้วป๊อปบอสซอมมารวบสองถูกตัวด้วยเช่นกันนะผมเบนคอลเลอร์จ่ายหรือไม่ครับจ่ายมาโดนก็จริงแต่โดนตัวร่างโคมมาเลยครับอัสเดคงยิงฟรีอยู่แล้วเรียบร้อยผมทางฝั่งของเอลย่าตายไปก่อนโจโจยังคงรอดอยู่มีคิงสเลเยอร์ได้เลยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ แลกกันไป2-1นะตอนนี้ทางฝั่งของ Fnatic ต้องรออีกครั้งหนึ่งในการเล่น fight ต่อไปครับ โอ้ เป็น fight ที่เปิดดีอีกแล้วครับอาวาโร ใช้คำว่าเป็น play of the game ก็ว่าได้นะ เล่นดีมากเหลือเกินครับ เปิดกี่ที Impact ทุกครั้งเลยครับ โอ้แล้วมีคนเนียนนะผม vision MKOI drop ครับ ไม่รู้เรื่องเลยฮะ ไม่เช็คด้วยครับผมแล้วเรียบร้อยครับ เสียบรอนชอแบบงงๆ อ้าว แล้วพลังในการดันของ Fnatic กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ เราเล่น top side ครับผม เพราะว่ายังไง side lane เนี่ย ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับ สู้กัน พอแล้วดันให้แตกไปเลยดีกว่าครับ เป็น turret ไป เดี๋ยวเขามีโจโจที่แอบไปดันกลางอยู่คนเดียวครับผม เหมือนจะ base res ครับ ซึ่งกลับบ้านไปกันแล้วทางฝั่งฮิวแมนนอยฮะ กลับบ้านไปเพื่อกันบ้านก่อนครับ แล้วได้ turret เลนกลางด้วยเช่นกันถ้าผมเห็นตัวของฮิวแมนนอยกลับมา โจโจ้ก็ถอยครับ ไม่อยู่แล้วฮะ รอบนี้ไม่คุ้มครับผมเพราะว่าเสีย turret เลนกลางเพิ่มเติมอีกหนึ่ง turret นะทางฝั่ง Fnatic ครับ ดูจังหวะกันต่อครับผมแต่ว่าตำแหน่งของ Fnatic ดูจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับอัพเซตจากเบคอเริ่มมาแล้วดึงกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว Impale มาเหมือนจะรวบลงไปทางฝั่งเอลย่าโดน burst หายไปก่อนซีซีจ่ายออกมาแต่ว่าติดตัวบัฟเฟอร์อยู่ทำให้ไม่โดน ultimate ใดทั้งสิ้นครับอาเคซอมใหญ่พอสมควรยังคงชาร์จต่อไปเรื่อยครับบิ๊กเอ็กซ์ยังคงรอดออกมาได้เหมือนกัน มิววินตอนนี้คือตัวแบกของทีมครับ Fnatic ต้องเลือกผมว่าจะเข้ามังกรต่อทันทีเลยไหมอีก20วินาทีเราต่อจากนี้ เราดูจังหวะต่ออีกครั้งหนึ่งครับ ยังคงมีเวลาอยู่ให้กับทางฝั่งของ MKOI ในการเล่นในขณะที่ Fnatic เนี่ยต้องเอามังกรให้ได้ครับ ไม่ควรเสียเพิ่มแล้ว แล้วเรียบร้อยครับผม ต้องยอมปล่อยครับผมมังกรตัวนี้ให้กับทางฝั่งของ Fnatic แล้วเป็นโซ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้แล้วโจโจ้พยุนมันจะโดนต่อหรือเปล่าหลังจากนี้ เงินห่างกันประมาณ 7,000 ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่า มัน40 นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเข้าสู่ช่วง burst ทันที ออไซเทเวอร์จ่ายออกมาครับผมราซอกอู้ยหายไปเกือบเกินครึ่งหลอด ราซอกต้องถอยทันทีครับ แล้วอู้มีเกวนแวบมามิววินซิปซิปมาทีเบลเอามาเรียบร้อยผม โดนเสิร์ฟคิวไปที่เรียบร้อยแล้วครับ หายไปแบบรวดเร็ว อยู่ไฟสุดท้ายผม ดูว่าเฟนติกจะเปิดในท่าไหนครับผมแต่ว่าต้องระวังให้ดีครับ มิววินอ้อมด้านหลังมาพยายามจะหามุมในการเล่นอยู่เฟนติกตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะโดนบีบพื้นทั้งสองที่เลยครับ มิววินเกิดแล้วสตีฟซิปทีไปเกือบจะหมดหลอดโจโจ้อ้อมด้านหลังมาอยู่จะเป็นแซนด์วิชซ้ายขวาครับพอไซเวอร์จ่ายออกมาอัพเซตโดนไปก่อนแต่ว่าดีที่เขายังคงมี cleanse ในการจ่ายออกมาได้เหมือนกัน เสีย cleanse เสีย ulti ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่โจโจ้เขามี ulti ที่รี cooldown ได้เร็วกว่าเยอะอยู่แล้วดังนั้นไม่ใช่ปัญหาของเขาเลย แล้วบรชอเกิดไปที่เรียบร้อยแล้วทางฝั่งเฟนติกจะรู้ตัวทันหรือไม่ครับ แล้ว TP มาทางฝั่งของโจโจ้รู้ตัวแล้วผมว่าทางฝั่งของเอ็มโคยรัสบรชออยู่แต่ว่าเฟนติกเลือกที่จะปล่อยครับเพราะว่าทำอะไรไม่ได้แล้วตำแหน่งของเขาแย่จนเกินไปครับ เราเสียบรชอทีครับเฟนติก โอ้แล้วมาเก็บทรัพยากรเพิ่มดีกว่าครับผมฟาร์มเพิ่มอีกสักนิดก็ยังดีแล้วโซนป่าล่างต่อเพราะเขาต้องการ turret ด้านล่างครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเกิดหลังจากนี้อีกประมาณ50วินาทีด้วยกันนะครับทางฝั่งของเฟนติกต้องการโซนก่อนดักจับสักคนหนึ่งก็ยังดี ทั้งสองทีม group up ที่เลนกลางอีกครั้งหนึ่งครับขโมยร่างของเจสมาแต่ว่า damage ค่อนข้างเบานะเพราะว่าเจสเป็น scaling AD เป็นส่วนใหญ่ครับ โอ้แล้วทุกคนพยายามจะหาตัวจับให้ได้ครับซึ่งจับยากมากครับ พยายามจะ poke ไปให้ได้มากที่สุดนะ โอ้แล้วแอตไอคอนโดนมาตัวของออสเตรเลียเจ็บพอสมควรนะผมแล้วแฟดมาเคาะต่อซีซิสมาเรียบร้อยผมโจโจ้หายไปก่อนไปทันที่คิงสเลเยอร์เลยด้านหลังคิวนอยโดนรู้ก็จริงแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาเพราะไม่มีใครกล้าตามต่อแล้วครับ มังกรกำลังจะเกิดหลังจากนี้อีกแป๊บเดียวไม่มี TP ของออสเตรเลียอยู่ ต้องเลือกทันทีครับผมว่าจะเข้าต่อหรือพอแค่นี้ครับ กลับไป reset ก่อนเพราะว่าราซอค่อนข้าง low พอสมควรนะต้องฟาร์มเด้งเลือดกลับมาก่อนครับ นี่คือความต่างของเลือดของ jungle นะที่ทำให้เฟนติกไม่กล้าเปิดหลังจากนี้ครับผม โอ้แล้วราซอก เปิดมังกรต่อเปิดมังกรก่อน สูป้าหาจังหวะการเล่นนะผมเอลย่าขอจังหวะมุดทีเดียวที่รู้เรื่องครับผมมีวินแวะมาเหมือนกัน ต้องได้มังกรตัวนี้แล้วเรียบร้อยทางฝั่งของเอ็มโคได้มังกรไปแล้วจ่าย Rocket Jump มาไล่ตามต่อทีครับทางฝั่งเฟนติกต้องถอยยาวๆก่อนแต่ว่าจังหวะนี้เกตยังคงมีอยู่ Shock Blast มาเลยเหลือเกินแต่ต้องกลับบ้านไปกันบ้านก่อนครับเฟนติก พลาดมังกรน่าเสียดายครับขอแค่ฮิตเดียว แต่เป็นซูเปอร์ที่ได้มังกรไป OCS เวอร์ไปแล้วผม500ตัวแล้วนะเกมนี้ เจอ turret ด้านบนครับดูจะเป็นเป้าหมายของเอ็มโคยเหมือนกันนะ แล้วโจโจ้ครับขอแค่นิดเดียว ดันยาวๆครับ ตอนนี้คือแรงมากเหลือเกินนะ โอ้เราไม่ต้องการรองเท้าผมทางฝั่งอัพเซตจะขายรองเท้าไปที่เรียบร้อยแล้วผมแล้ว turret ดันยาวๆเลย เราเสีย inhibitor ด้านบนเช่นกันครับเลนกลางก็จะเป็นเลนต่อไปที่เสียนะ ทำอะไรไม่ได้ครับ โอ้แล้ว minion นะผม ด้านบนครับ มี wave ที่เราแล้วครับเฟนติกใช้แรงขึ้นสุดท้ายในการดันออกมาครับผมเพื่อที่จะ contest บอลชอครั้งสุดท้ายให้ได้ครับ ตามหามิวินก่อนใช้วอร์เช็คเจอซีดีซีมาแล้วเรียบร้อยจ่ายเซสทันทีครับ ซีดีซีเหมือนจะไม่ได้ออกไปแต่ว่าเสียตีไปที่เรียบร้อยแล้วพยายามจะเบสทันทีทางฝั่งของเฟนติกไม่สนใจผมขอดัน wave นี้ไปถึงบ้านไปถึงฝั่งฝันโจโจยังคงดักด้านหลังอยู่ใจขโมยฮอสเทเวอร์มาเหมือนจะไม่โดนใครเลยครับแล้วดักหน้าดักหลังมาฮิวมนอยครับด้านหลังอยู่ป๊อปบอซัมยกลอยมาเหมือนจะไม่ไหวเหมือนกันวิกกี้เอ็กเพครับด้านหน้าเหมือนจะไม่ได้เหมือนกันอัพเซตยังคงยิงฟรีอยู่แล้วไขไปยาวๆอิมเพลมาร่วมเหมือนจะไม่โดนตัวของอัพเซตแล้วเรียบร้อยครับโดนเบิร์สายไปเบลเอามาขออีกแค่ทีเดียวแล้วมี GA ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ทางฝั่งของเฟติกยังคงพลิกออกไปได้อยู่เหมือนกันครับแต่กลับบ้านไปก่อนดีกว่าเพราะว่ามี super minion ยังคงไหลตัวของบ้านเอาไว้อยู่ครับแต่เฟติกเลือกที่จะไหลต่อทันทีเพราะว่าเขามี damage ที่เยอะพอสมควรครับเราซูปากลับมาออก GA ทันทีก็ทำให้ทางฝั่งเฟติกตัดสินใจที่ถอยไปก่อนครับ โอ้แล้วต้องยื้อกลับไปอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่กล้าเล่นต่อครับผมแต่ว่ามังกรกำลังจะเกิดบราชอเกิดแล้วทางฝั่งของเฟติกน่าจะอยากได้บราชอนี้มากๆครับ โอ้แต่ว่าเอ็มโคยรู้ทันนะ แต่ว่าเขามีป่านี่สินี่คือปัญหาเฟติกครับเขาไม่มีป่าอยู่อีก30วินาทีเต็มๆครับ เอาแล้วแอบเปิดแบบยาวๆผมออกซินีมันจะเห็นแล้วครับแล้วเขา TP ไหลเข้าเลนกลางนะบีบให้ทางฝั่งของเฟติก บีบให้เอ็มโคยต้องเลือกผมว่าจะเอาอะไรครับจะเอาบ้านหรือจะเอาบาราชอ แอนเช็คเสิร์ฟมาทีเขาใช้หัวใจออกมาครับผมแล้วยิงกันเองในจังหวะนี้ครับผมต้องไล่ทางฝั่งซูป้าให้ได้ครับแล้วซูป้าโดนยิงมาก่อนเบคอนเริ่มมาเหมือนกันแล้วอิมเพลร่วมมาสวยๆครับพอสมควรเบลเอามาเหมือนจะไม่ทันการแล้วเรียบร้อยผมบาราชอไปทางฝั่งของเอ็มโคที่ได้กลับไปคนจริงตีบ้านออสครีดีพยายามตีบ้านอยู่เลือดเอ็กซ์โผล่มาแล้วแล้วขอแค่นิดเดียวมันจะไม่พอใครแค่นิดเดียวแล้วมีฮิวลอยลงมาต่อขอแค่นิดเดียวเหมือนกันแต่ว่าตัวซัดไปเหมือนกันแล้วเลือดเหลือแค่นิดเดียวจริงๆอ๋อเลือดยังคงเหลืออยู่เอ็มโคยยังคงป้องกันบ้านไว้ได้ผมแล้ว TP ทันทีครับราสองทำอะไรไม่ได้แล้วเป็นจังหวะ engage re-engage อีกครั้งของเอ็มคอยครับจังหวะสวนกลับในครั้งนี้น่าจะเป็นแผลใหญ่ของเฟนติกอย่างแน่นอนครับแล้วคนจริงต้องตีบ้านขอไอ้แค่ทีเดียวเหมือนจะไม่ได้แล้วแบบนี้บอกเลยครับว่าเกมนี้เขาต้องเสิร์ฟให้กับเอ็มคอยอย่างแน่นอนเลือดหน้าเน็กซัสอันที่2หายไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วจบเกมเอา inhibitor เกิดอีกครั้งหนึ่งเหมือนเกมยังไม่จบแล้วต้องเคลียร์ inhibitor อีกครั้งหนึ่งครับผมแล้วเหมือนจะไม่ทันอย่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เฟนติกเกิดไม่ทันแล้วนั่นเองแล้วเกมนี้จบได้บทสรุปที่ว่าเอ็มคอยสามารถพลิกชนะกลับมาได้แบบหวุดหวิด นำไป2-1แล้วได้แต้มมาทีครับผมเป็น3-3ในสกอร์รวมณตอนนี้ครับ เติมให้เฟนติกกลายเป็น4-2ครับผมโอ้โหแล้วดูภาพที่คนเฮกันครับ นี่คือเกมที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกครับ โอ้ my god MKOI ทำสำเร็จครับผมกับ comp ที่เขาออกแบบมาค่อยๆเล่น Fnatic ก็เต็มที่แล้วครับนี่คือดีที่สุดของ Fnatic แล้วครับ แต่ที่สุดท้ายมันจริงๆครับผม มันทำอะไรไม่ได้เลยฮะ สมน้ำสมเนื้อสมศักดิ์ศรีครับผม เราก็เป็นทีมที่เคยไป Worlds กันมาทั้งคู่ครับ แล้วเกมนี้จบลงไปบทสรุปที่ เราพอจะเข้าใจได้ครับผมว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ฮะ เรียบร้อยครับผมนี่คือผลสรุปของคู่นี้ครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะ กดแชร์ให้ทุกคนได้เห็นกันเหมือนกันนะผมว่าเกมนี้มันสนุกกันสักแค่ไหนครับ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ สวัสดีลากันไปก่อนนะผม บาย